กล้ามเนื้อท้องยกนะคะอ่าตามนี้เลย ใช้กล้ามเนื้อช่วงลำตัวในการยกตัวขึ้นขาตึงไว้นะคะห้ามใช้ช่วงนี้งอเพื่อที่จะแตะขา มือเอามือไปแตะขานะคะไม่งั้นช่วงนี้จะปวดถึงคอได้เลยนะคะวันนี้เล่นท้องใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะไปสิบสองทีเองนะคะไม่ยากนะคะ อันนี้คิดว่าไม่ไล่แขกแล้วนะเอาท่าสองขึ้นเดี๋ยวกลัวไล่แขก อ่ะเตรียมตัวนะคะใช้กล้ามเนื้อท้องเทคตัวขึ้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเคหัวรู้สึกว่าหัวมันจะหลุดเฟรมแล้วเนี่ย <laughs> หัวหลุดเฟรมจริงๆด้วย <laughs> ต้องถอยตัวไปหน่อยต่อไปนะคะท่าที่สองนะคะ ฟล็อก นะคะดู อันนี้แบบไม่ยากแล้วนะไม่ให้โดดแล้วนะ ข้อมือตรงกับหัวไหล่ นะคะ ดูนะคะเราจะยืดขาไปทีละข้างลำตัวตรง ถ้าใครแบบยืดแค่นี้ ใครที่แบบ ยืดออกไปไม่ตรง จะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องชั้นในกล้ามเนื้อท้องชั้นในเพื่อเก็บอวัยวะนะคะตับไตไส้พุงไม่ให้มันปริ้นเข้าใจไหมแพลงไปเรื่อยๆจากพุงที่ห้อยทำท่าแพลงแล้วพุงห้อยเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะยุบขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะไม่มีพุงห้อยนะคะทำทุกวันอ่ะเล่นกล้ามเนื้อท้องชั้นในนะคะ อ่ะเตรียมตัว core strength ก็แข็งด้วยยืดออกไปให้สุดเกร็งลำตัวไว้นะคะเสร็จแล้วโดด นับหนึ่ง สิบสองที ยืดไปให้สุดอ่านับแล้วนะเมื่อกี้สอนไม่นับนะคะหนึ่ง ฮึบฮึบ สอง ฮึบฮึบตรงสามใครไปไม่สุดทำให้สุดสี่ ฮึบฮึบ ห้า ฮึบฮึบหก ฮึบฮึบเจ็ด ฮึบฮึบ แปด ฮึบฮึบตัวตรงเก้าหลังใครไม่แอนนะหลังหลังไม่แอนนะคะสิบใครที่ยืดออกไปแล้วไม่เกร็งลำตัวนะคะ ผิดนะคะ เกร็งลำตัวแข็งเห็นไหมสิบสอง ส่วนใหญ่ทำผิดกันหนึ่ง ก้าวเท้าก้าวเท้าออกไป ไม่สุดตัวไม่ได้เหยียดตรง สองปล่อยหลังตกไม่เกร็งกล้ามเนื้อท้องชั้นใน ถ้าคุณไม่เกร็งไม่เกร็งกล้ามเนื้อท้องชั้นในมันจะอยู่อย่างนี้อันนี้ผิดอันนี้ถูกเห็นไหมเกร็งเกร็งกล้ามเนื้อท้องชั้นในตลอดเวลาที่ยืดตัวออกไปนะคะต่อไป ท่าที่สาม อ่ะ ดูนะคะ อ่ะ อย่างนี้ หงายท้อง เก่งลำตัว ตลอดเวลา ฮึบ ใช้กล้ามเนื้อท้อง เทคตัวขึ้น ท่านี้ได้แขนด้วยนะคะ ซ้ายขวานับหนึ่ง เอี้ยวไปจนสีข้างตึง นะคะตอนเทคตัวขึ้น ให้ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วตอนที่พยุงตัวไว้นะคะที่ค้างท่าไว้ให้ใช้กล้ามเนื้อท้องเก่งไม่ให้ตูดหย่อนติดพื้น เทคตัวขึ้นไปให้สูงสุดนะคะไปสิบสองครั้งเก่งหน้าท้องโยกตัวสูงสุดนับหนึ่งนะคะซ้ายขวานับหนึ่งไป ไปให้สุด สอง ฮึบ สาม ฮึบ สี่ ฮึบ ห้า ฮึบ หก ฮึบ เจ็ด ฮึบ แปด ฮึบ เก้า ฮึบ สิบ สิบเอ็ด เทคตัวสูงสุดนะคะสิบสอง ต่อไป อ่ะให้พักรอเพื่อนกันด้วยเผื่อเพื่อนค่อยๆโยกกันนะ อ่ะรอรอรอจ้ะรอจ้ะ ต่อไปท่าสุดท้ายนะคะเราจะเป็น plank knee tap นะคะทำท่า plank กันให้ถูกก่อน ตั้งศอกตรงกับหัวไหล่ ยืดตัวออกไป นะคะอ่ะเกร็งหน้าท้องนะคะอันนี้เกร็งหน้าท้องนะคะลำตัวตรงอย่างนี้ผิด อย่างนี้ก็ผิดอย่างนี้ก็ผิด อยู่อย่างนี้นะคะเกร็งหน้าท้องสังเกตว่าตูดจะ เหมือนหดหางนะคะพอเกร็งหน้าท้องปุ๊บ อันนี้อันนี้ทำแนวตั้งให้ดูนะพอเกร็งหน้าท้อง ตูดมันจะบีบเข้าเห็นไหมอันนี้คือเกร็งหน้าท้องดูตูด ดูตูดดีๆ ฮึบอ่าเกร็งอย่างนี้แต่อยู่ในท่านอนนะคะ อ่าตามนี้นะคะ ซ้ายขวานับหนึ่ง ฮึบฮึบ เกร็งลำตัวหลังไม่ตก แทบไปค้าง หนึ่ง เกร็งลำตัวตลอดเวลาไม่มีตกนะคะสอง สาม สี่ ห้า ซ้ายขวานับหนึ่งนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พอวันนี้นะคะให้ฝึกสี่ท่าสร้างให้มีนะคะกล้ามเนื้อท้องชั้นในนะคะ โอเค ลดท้องนะคะ กระชับหน้าท้องนะคะ ให้พุงหายห้อยนะคะตามนี้เลย When to meet you อ่า โอเค <laughs> on this time every day นะคะ except Monday นะคะยกเว้นวันจันทร์วันจันทร์เจอซินดี้เวลานี้ เชื่อวันนะคะอ่ะโอเค คุณบางสวัสดีค่ะพี่จารุวรรณน้องจารุวรรณสวัสดีค่ะ น้องแคทของเรานะจ๊ะ ไปเซตที่หนึ่ง แล้วก็คนชอบคิดว่าออกกำลังกายลดหุ่นได้นะคะ ถ้าคุณนะคะ เรียนเหมือนโค้ชคุณจะรู้ว่า กินเท่านั้นถึงจะลดหุ่นได้นะคะงด งดของหวานยังนะคะของหวานเอาไว้เป็น cheat day ประจำสัปดาห์งดเครื่องดื่มหวานหรือยังนะคะช่วงนี้กินเจระวังพวกหมี่ซั่ว แป้งแปรรูปอะไรนะคะ ให้รู้เอาไว้นะคะคนเข้าใจว่ากินไขมันแล้วอ้วนกินของทอดแล้วอ้วนแต่คนไทยนะคะเกือบเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่อ้วนจากแป้งนะคะแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นหน่วยให้พลังงานเวลาใช้ไม่หมด ร่างกายเดี๋ยวแปรรูปเป็นกลูโคสหนึ่งรอบและแปรเป็นไขมัน ตอนสุดท้ายนะคะฉะนั้นคนไทย ไม่ได้อ้วนจากไขมัน นะคะคนไทยอ้วนจากบริโภคแป้งและน้ำตาลมากเกินไปนะคะส่วนพ่อแม่เราทำไมเป็นเบาหวานเยอะเพราะว่ากินข้าวห้าทัพพีวิญญาณกลับนะจ๊ะทางการที่คนสมัยนี้เป็นเบาหวานน้อยลงเพราะว่ารู้แล้วว่าจะต้องกินกับเยอะข้าวน้อยส่วนทางกับรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะเบาหวานไททูเลยลดลงนะคะฉะนั้นใครที่ค่าน้ำตาลสะสมสูงนะคะเปลี่ยน เปลี่ยนขั้วด้วย กินกับเยอะกินข้าวน้อยนะจ๊ะไม่งั้นชาตินี้ไม่ได้เห็นพุงฟีบๆนะคะอ่ะตามนี้เลยแล้วก็ใครที่แบบคนเป็นคนอายุเยอะแล้วก็ เผาผลาญไม่ดีเผาผลาญไม่ดีรู้ตัวแหละกินอะไรก็ได้ง่ายแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วนะคะ เอ่อข้างในเป็นยังไงบ้าง มันมีตาชั่งวิเคราะห์ได้นะคะหนึ่ง muscle มวลกล้ามเนื้อเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะมีค่าแปลให้ กล้ามเนื้อนะคะ เยอะไม่เยอะ ดูควบคู่ค่า body age นะคะ body age ว่าเราเท่ากับคนอายุเท่าไหร่นะคะ กล้ามเนื้อเท่าคนอายุเท่าไหร่ ควบคู่กับ body age body age เขาจะคำนวณทั้งค่า fat ค่าอะไรแบบมาเป็น body age นะคะ ค่ากล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นค่า metabolism นะคะ ว่า low หรือเปล่านะคะ ใครที่ติด low อยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะ low อะค่ะ หาคนไม่ low น้อยมากนะคะ low กันหมดแหละ อายุ สี่สิบ เพราะกล้ามเนื้อมันลดทุกปีนะคะแล้วเป็นแบบใครจะเล่น weight กันล่ะ ไม่ค่อยมีใครเล่นหรอกนะ ก็เพิ่งจะมาหัดเล่นกันใช่ไหมล่ะ กินชานะคะเพื่อเพิ่มระบบเผาผลาญใครไม่มีตาชั่งนะคะ วัดข้างในดูดูด้วยตาเปล่าไม่ได้ บางคนเห็นผอมๆกล้ามเนื้อลีบนะคะ ควบคุมการกินตลอดชีวิตนะคะ กินปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องไม่ได้นะคะอาตามนี้ลงใครไม่ใครมีใครไม่มีตาชั่งทักมาได้นะคะจะเอาลงได้เลย สี่เก้าเก้า นะคะ พร้อมตารางอาหาร สิบสี่ วัน ตารางออกกำลังกาย สิบสี่ วันนะคะ ได้แผนไปพร้อมตาชั่ง แค่ตาชั่งมันก็ สี่เก้าเก้า อยู่แล้วนะ ได้ได้ของแถมไปนะคะ แล้วก็ใครที่รู้ชั่งมาแล้วระบบเผาผลาญเตี้ยก็ให้กินชาเหมือนโค้ชนะคะ กระตุ้นการเผาผลาญไปนะคะ ห้ามกินชาแทนน้ำเปล่า ใครได้ชาไปแล้วห้ามกินแทนน้ำเปล่า น้ำเปล่าต้องกินปกติ ชาเขากระตุ้นการเผาผลาญแต่เขาขับปัสสาวะด้วยทำให้ สูญเสียน้ำในร่างกายไปเยอะ เดี๋ยวท้องผูก ให้กินน้ำเปล่าด้วยนะคะ อย่าเข้าใจผิดว่ากินชาแทนน้ำเปล่าได้นะคะ น้ำเปล่ากินตามปกติเลย ต่อไปเซตสอง ปลาดาวเลย รอบนี้ไม่ขออธิบายแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเบื่อกัน เตรียมตัว หัวไม่เลย เอาหัวลงก่อน โอเค ประมาณนี้นะคะ เตรียมตัวไปหนึ่ง สองอ้าวยืดขาสิเราก็ลืม <laughs> เอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะสิบเอ็ด สิบสองโอเค ต่อไปนะคะท่าฟร็อกนะคะ เตรียมตัว ยืดขาออกไป กระโดด หนึ่งไป นับเอง สี่ ห้า หก เจ็ด ฮึบฮึบ แปดใครหลังตกนะคะไม่เก่งหน้าท้องนะคะเก้า สิบ ยืดแล้วค้างไว้กระโดดสิบเอ็ด สิบสอง ต่อไปแชร์นะคะ เตรียมตัว โยกสูงสุดนะคะ เกร็งหน้าท้องใครไม่ได้เกร็งหน้าท้องจะเกิดอาการล้มนะคะ เตรียมตัวเกร็งหน้าท้องไปให้สุดนับหนึ่งนะคะซ้ายขวานับหนึ่ง หนึ่ง สูงสุดนะคะ ฮึบ สอง ฮึบ สาม ฮึบ สี่ ฮึบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปสุดนะคะสิบเอ็ด สิบสอง ต่อไป ท่าที่สามนะคะ plank knee tap นะคะอ่ะมา เตรียมตัวลงข้อศอก เกร็งลำตัวแข็ง เกร็งหน้าท้องแข็งแล้วแข็งยังแข็งแล้วลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ตามนี้ โอเคสนใจตาชั่งพิมพ์ตาชั่งมานะคะสนใจชาพิมพ์ชามานะคะ ตามนี้เลย ชาจะกินนะคะ เอ่อ ได้ประมาณเดือนครึ่งในขวดเล็กขวดใหญ่ กินได้สามเดือน นะคะถ้าชงออกมาแล้วนะคะ จะได้อย่างเงี้ยขวดเล็กจะได้อย่างเงี้ยสามสิบขวด นะคะขวดเอ้ยขวดเล็กอ่ะจะได้อย่างนี้สี่สิบห้าขวดผู้ผิด ได้ขวดอย่างเงี้ยสี่สิบห้าขวด ขวดใหญ่ชาขวดใหญ่จะชงได้เก้าสิบขวดนะคะตามนี้เลยขวดใหญ่เท่านั้นนะคะที่จะแถมสองลิตร นะคะ ขวดเล็กไม่ได้แถมนะคะถังน้ำสองลิตรนะคะ ใครได้ชาไปไม่ใช่กินเช้าแก้วกลางวันแก้วเย็นแก้วนะคะให้ชงเป็นแบบนี้นะคะจิบกินทั้งวันเพื่อเลี้ยงระบบเผาผลาญทั้งวัน ให้มากขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งวันเมื่อคุณทำกิจกรรมใดๆแล้วแต่มันจะเบิร์นมากกว่าเดิมนะคะอ่ะ ชาเป็นทางอ้อมนะคะการลดไขมัน ทางตรงคือคุมกินนะคะออกกำลังกายช่วยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่บริโภคนะจ๊ะอยู่ที่บริโภคนะคะตามนี้เลยการออกกำลังกายหนักกินเท่าแมวดมนะคะเอ่อเวลาวัดมัสโซ่ออกมานะคะ ต่ำหมดเลยนะคะถ้าติดสีแดงแปลว่ากล้ามเนื้อลีบนะคะ ให้รีบหยุดพฤติกรรมที่ทำอยู่นะคะอดอาหารเช้าอดอาหารเย็นกินเท่าแมวดมบ้าออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณเกิดอาการเหมือน yoyo effect เหมือนกินยาลดน้ำหนักเลยนะคะกินเท่าเดิมแต่กล้ามเนื้อในการเผาผลาญมันเตี้ย แต่ก่อนไม่เตี้ย กินเท่านี้ไม่อ้วนแต่ไม่ผอมตอนนี้กินเท่าเดิมกล้ามเนื้อลดนะคะตัวเผาผลาญพลังงานลดกินเท่าเดิมแล้วอ้วนอันนั้นคืออาการ yoyo effect เหมือนกินยาลดน้ำหนักนะคะฉะนั้นใครที่นะคะทำพฤติกรรมอย่างที่บอกจะทำให้กล้ามเนื้อลดนะคะเลิกทำนะคะอ่ะตามนี้เดี๋ยวเราจะมาเซตสามกันนะคะพี่บีบอกน้องพี่เซตสามแล้ว เตรียมตัว ไม่ให้พักกันนานอ้อลืมไป คนใหม่นะคะที่มาฟังวันนี้แล้วไม่ได้อยากลดหน้าท้องแต่อยากปั้นก้น ลดขาลดแขนฟิตแขนอะไร เอ่อไม่ต้องมาออกตามโค้ชทุกวันควรจะไปออกเฉพาะส่วนที่คุณอยากได้อยากกระชับไปเอาใน YouTube นะคะเข้าที่ playlist อยากลดแขนเอาท่าแขนอยากปั้นก้นเอาท่าตูดอัดไปเลยขั้นต่ำห้าวันต่อสัปดาห์นะคะอันนี้โค้ชออกวนไปเรื่อยเพราะว่าโค้ชหุ่นดีทุกส่วนแล้วนะคะฉะนั้นใครที่ไม่ได้แบบ moment แบบออก total body แบบโค้ชนะคะให้ไปเอาลดเฉพาะส่วนกระชับเฉพาะส่วนใน YouTube ใครไม่มี YouTube พิมพ์หอมอไอไหมไม่เอกใหม่มาเราจะแปะ YouTube ให้ท่านวิธีใช้เข้า YouTube ได้แล้วเข้าที่ playlist นะคะแล้วก็เจอลูกศรลงจิ้มปุ๊บปุ๊บคุณจะเห็น playlist ทั้งหมดที่มีแยก section ลดแต่ละส่วนให้คุณคุณเล่นแต่ส่วนนั้น ขั้นต่ำห้าวันต่อสัปดาห์หนึ่งวิดีโอมันสามเซตอยู่แล้วนะคะก็ออกตามซินดี้ได้เลยเมื่อออกไปเรื่อยๆก็อย่าออกที่แบบเดิมตลอดการเล่น weight training มันจะต้องปรับเลเวล เมื่อชิลไปให้ปรับเลเวลที่ยากขึ้นวิดีโอก็เลยมีตั้งแต่ beginner mid อ่า beginner middle advanced นะคะก็คือระดับเบื้องต้นระดับกลางและระดับ advanced นะคะเอาไว้ให้หมดแล้วค่อยๆปรับง่ายไปปรับยากขึ้นนั่นคือการออก weight training ล่ะโอเคใครเป็นคนใหม่ไม่มี YouTube ให้พิมพ์หอมอยไหมไม่เอกใหม่มานะจ๊ะไปเซตสามกันดีกว่า จิบชาแป๊บเซตสามแล้วนะจ๊ะใครเพิ่งเข้ามา กดแชร์กด save กันบ่อยๆ Facebook ก็จะตามว่า ซินดี้มาแล้วนะคะตามนั้นนะคะถ้าใครไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับไลฟ์เขาจะไม่ตามนะจ๊ะกดติดตามก็ไม่เจอกันนะจ๊ะ อ่ะ เตรียมตัว ยืดขาไปปลาดาวนะคะ อ่ะไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหัวหัวเลยเสืออีกแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่าตัวยาวหรือว่าเสือสั้นเนี่ยอีชั้นเนี่ยฮะหัวเลยเสือตลอดเลย <laughs> ต่อไปท่าฟล็อกนะคะแม่อธิบายนะคะอธิบายอยู่ก่อนเซตหนึ่งแล้วนะคะอ่ะเตรียมตัว อ่ะเดี๋ยวก่อนยืดฮึบฮึบโดด หนึ่ง สอง สาม ฮึบฮึบสี่ ฮึบฮึบตัวตรงห้าใครหลังอ่อนหลังอ่อนไม่ได้นะคะสิบเก่งหน้าท้องกันด้วย เท่าไหร่แล้วเนี่ยหกป่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเค ต่อไปค่าแชร์ เตรียมตัวนะคะ เกร็งหน้าท้องเทคตัวขึ้นสูงสุด ซ้ายขวานับหนึ่งไปหนึ่ง สอง สาม เทคตัวสูงสุดนะคะสี่ ไปเอียวให้สุด ห้า ไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะเตรียมตัว ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายเซตที่สามแล้วนะคะ เตรียมตัวเตรียมตัว ปักศอก เตรียมตัว take plank นะคะ อ่ะเกร็งหน้าท้องไว้เข่าแตะ หนึ่ง สองใครหลังตกเอาขึ้นไปเดี๋ยวนี้นะคะ สาม สี่ ห้า หกเกร็งหน้าท้องไว้ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค จบของวันนี้แล้วนะคะ เซต